สวัสดีค่ะ พี่น้องที่เป็นที่รักทุกท่าน วันนี้ DaoJurai ก็มาส่งสารนะคะ ข้อความต่างมิติเนี่ยจาก Vrillon แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดกับทรัมป์นะคะ Donald Trump ก็คือว่า Vrillon เนี่ยนะ เขาก็บอกว่าฉันนะชื่อ Vrillon นะ เขาก็มาสวัสดีพี่น้องทุกท่าน เขาก็มาจากกองบัญชาการแอทรากาแล็กติก แล้วก็วันนี้ฉันนะกำลังพูดกับเผ่าพันธุ์ของคุณนะในนามของพี่น้องกาแล็กติกของคุณ คือกองกำลังแสงกาแล็กติกอ่ะเขาได้รับการแจ้งเตือนฉุกเฉินนะจากระบบดาวที่เรียกว่าซีโนหรือว่าซีโนดราเนี่ย ซึ่งดาวเคราะห์สองดวงน่ะเขาต้องการความช่วยเหลืออย่างสิ้นหวังเลยจากเรานะ ดาวคริปตาแล้วก็โนเซราเนี่ยก็เหมือนกับจวนจะสูญพันธุ์ เพราะว่าแผ่นดินไหวภายในแกนกลางของดาวเคราะห์ของพวกเขาด้วย แอทราน่ะเขาก็ได้ส่งทีมนักวิทยาศาสตร์ที่เขาเอาชนะความท้าทายที่คล้ายกันน่ะคือในจักรวาลอันห่างไกลแล้วพวกเขาก็ทำให้ดาวเคราะห์ทั้งสองเนี่ยคือมีความเสถียรมั่นคงแล้วก็เหมือนกอบกู้อารยธรรมขึ้นมาใหม่ นักวิทยาศาสตร์เขาก็แบบป้องกันนะไม่ให้ดาวคริปตาแล้วก็โนเซล่าเนี่ยมีการแตกร้าวจากแรงดันที่มันสะสมอยู่ภายใน โชคดีนะที่แบบนักวิทยาศาสตร์หลักของเราอ่ะที่เขามีชื่อเสียงในโลกของ สาม ดี ของคุณนะอย่างนิโคลาเทสลาคือเขาได้คิดเอ่อได้คิดค้นสารเพิ่มความคงตัวซึ่งแบบถูกแทรกลึกเข้าไปในแกนนะทั้งสองเลยแล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยเขาทำงานได้อย่างน่าอัศจรรย์แล้วก็ป้องกันเหตุการณ์วันสิ้นโลกอ่ะ แล้วก็ทั้งบนดาวคริปตาแล้วก็โนเซลา แล้วก็มีการนะแจ้งเตือนฉุกเฉินนะก็ได้ถูกยกเลิกไปแล้วแล้วทั้งสองโลกแล้วก็อารยธรรมกาแล็กติกอ่ะ จึงไม่ตกอยู่ในอันตรายอ่ะอีกต่อไปเลยแล้วสถานการณ์ของโลกอ่ะก็แตกต่างกันออกไปมาก มนุษยชาติเขาก็จะมีความขัดแย้งระหว่างแสงสว่างและก็ความมืด คือเราอะคอยติดตามโลกแม่ไกย่า Mother Gaia เนี่ยก็คืออย่างใกล้ชิดเสมอเลยก็คือเพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีอะไรอะเชิงลบนะให้เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดนะที่บนโลกของคุณน่ะ แล้วก็เมื่อเร็วๆนี้นะมันก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะที่อธิบายได้ว่ามันมีเหมือนเป็นดาวตกสีเขียวอะคือสว่างมากแล้วก็กระพริบ แล้วก็ข้ามท้องฟ้าคือยามค่ำคืนน่ะในเมืองอิสตันบูลก็คือประเทศตุรกี แล้วมันก็แบบได้ทิ้งร่องรอยอะของประกายไฟที่แบบสว่างไสว ขณะที่มันแบบกำลังเคลื่อนตัวข้ามขอบฟ้าคือสิ่งนี้มันไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้อง ความจริงก็คือว่าแอตทรานะเขาอะได้ส่งเรือยานกระสวยอะก็คือ Starship นะอีกลำหนึ่งอะเพื่อแบบทดสอบความสามารถในการลงจอดในโลกความเป็นจริงของสามมิติของคุณน่ะ เป็นกรณีฉุกเฉินแล้วก็เรือยานรับส่งน่ะก็ว่างเปล่าอีกครั้งหนึ่งคือโดยไม่มีสิ่งมีชีวิตอ่ะอยู่ข้างในยานเลยเพื่อเป็นการทดสอบ แล้วมันก็ถูกควบคุมอ่ะด้วยตนเองก็คือโดยยานอวกาศของมันเองที่มีการรับรู้ยังมีสติด้วยซึ่งยังมีชีวิตอยู่ครั้งนี้คือเรานะไม่ได้ปิดบังเรื่องยานอวกาศโดยตั้งใจต่อไปแล้วแต่เรานะคือต้องการให้มนุษยชาติอ่ะคือได้เห็นมัน แล้วก็ยานอวกาศมันก็ได้กระจัดกระจายออกเป็นชิ้นๆก่อนจะถึงพื้นน่ะก็คืออยากให้มนุษย์น่ะได้เห็นแล้วก็ได้มีการตื่นรู้ว่ามันมีจริง แล้วก็มีการทดสอบประเภทนี้คือแบบมันมีความสำคัญนะสำหรับเรา และเราก็ต้องการที่จะเรียนรู้แล้วก็เราก็จะสังเกตการทำงานของเทคโนโลยีของเราในโลกสามมิติของคุณ มาอีกหัวข้อหนึ่งนะที่เราต้องการจะพูดมากเลยในวันนี้ก็คือเราอ่ะไม่เคยคิดว่ามันนะจำเป็นก็คือว่าประชากรอ่ะมนุษย์นะจำนวนมากพอในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย เขายังคงคิดแล้วก็เชื่อว่าโลกแบนซึ่งมันเป็นเรื่องแบบอืมไร้สาระมากเลยเรื่องเนี้ย มันมาจากเหล่าหน่วยงานมืด Dark Entities อ่ะเขาแบบต้องการแล้วก็เพื่อสร้างความสับสนให้กับมนุษย์ แล้วก็เหมือนว่าจะชะลอความก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์อ่ะก็โดยอาศัยคำกล่าวอ้างที่มันเป็นเท็จ คือว่าเราเห็นโลกของคุณนะทุกวันเลยแล้วคุณนะก็ต้องเชื่อเรา คือโลกของคุณนะมันแบบกลมเหมือนลูกฟุตบอลของคุณน่ะให้คุณลองจินตนาการเลย ดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับโลกแม่ธรณีแต่ถ้ามันแบนน่ะแรงโน้มถ่วงมันก็จะไม่ทำงานเสาก็จะไม่สมดุลแล้วมหาสมุทรก็จะไม่อยู่คงที่และก็มีอื่นๆน่ะอีกมากมายที่คุณจะสังเกตได้ แล้วก็ดาวเคราะห์โลกนะมันจะต้องกลมสิเพื่อหมุนแล้วก็หมุนเป็นวงกลมอ่ะก็เพื่อให้สามารถดำรงอยู่ในอวกาศได้คือถ้าโลกมันแบนน่ะมันก็จะถล่มในอวกาศทันที แล้วนอกจากนี้นะหากโลกไกยาราบเรียบ ตอนนี้คุณคงจะได้ยินเกี่ยวกับอุบัติเหตุทางอากาศนะหลายครั้งโดยเครื่องบินแล้วก็เรือในมหาสมุทรอ่ะคือมีการวิ่งชนกำแพงบางประเภทหรือเครื่องบินนะที่บินไปทั่วโลกแล้วก็เรือตกจากขอบด้วย คือดัง ที่แบบถ้าโลกนะไกย่าเนี่ยจะไม่กลมอ่ะมันก็หมายความมันก็จะมีกำแพงหรือแบบขอบทางทิศใต้ทิศเหนือแล้วก็ตะวันออกแล้วก็ตะวันตกของโลกด้วยคือสิ่งนี้มันไม่เกิดขึ้นจริงอ่ะมันเป็นไปไม่ได้เราสามารถจินตนาการได้เลย แล้วนอกจากนี้นะ เอ ไอ น่ะ ก็คือมันก็ยังคงแบบขยายตัวในโลกของคุณอย่างต่อเนื่องตอนนี้มากมายเลยแล้วก็มีโรงงานแห่งแรกอ่ะในจีนเขาถูกสร้างขึ้นอ่ะเพื่อผลิตแบบสมาร์ทโฟนคือโดยปัญญาประดิษฐ์คือโดยไม่มีคนน่ะทำงานภายใน แล้วผลิตภัณฑ์แล้วเขาก็มีการผลิตโทรศัพท์หนึ่งเนี่ยเครื่องเนี่ยทุกๆสามวินาทีอ่ะซึ่งมันเยอะมากแล้วตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะทุกวันเลยคือแบบมันทุกสามวินาทีหนึ่งเครื่องทุกสามวินาทีหนึ่งเครื่องซึ่งมันเร็วมากแล้วความมืดมันจะไม่สัมผัสได้คือจนกว่ามันเนี่ยจะถูกกำจัดออกจากโลกอย่างถาวร แล้วจิตวิญญาณที่เสียหายอ่ะเขาก็ไม่สามารถที่จะรับมือกับการเปิดเผยความจริงนี้ได้ แล้วพวกเขาก็สูญเสียความมั่นใจ แล้วก็เหมือนเป็นการกระทำเนี่ยที่โง่เขลา คือพระเจ้าก็ยังคงที่จะต้องกำจัดพวกมันออกไปด้วย โดยที่จะแบบไม่เปิดโอกาสให้พวกมันนะกลับชาติมาเกิดอีกครั้งหนึ่งก็ให้ จงเปิดตัวเองอ่ะเพื่อแบบรับความจริงอันศักดิ์สิทธิ์อ่ะที่เกิดขึ้น คือพลังทางจิตวิญญาณอ่ะแล้วก็ความรักอันสูงสุด ก็ต้องขอขอบคุณนะเอกอัครราชทูตของกองกำลังแสงกาแล็กติกอ่ะแล้วก็ให้พวกเราเตรียมพร้อมนะสำหรับสิ่งที่ไม่คาดคิด ก็จากเรานะ Vrillon The Galactic เราก็มา คุยกันต่อนะคะเกี่ยวกับ เรื่องของทรัมป์กันว่ามันข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไรบ้าง ก็เป็นข้อความเนี่ยมาจากแอตราด้วยเขาก็มาอธิบายวารินล่อนต่อ เขาก็มาเรียนนะพี่น้องนะคะแล้วก็น้องสาวของโลกของเราและมนุษย์ทุกท่านเนี่ย ฉันนะก็คือแอตรา เรานะเป็นผู้บัญชาการของกองกำลังแสงกาแล็กติกแล้วฉันก็กำลังสื่อสารทางจิตนะโทรจิตเนี้ยหรือ telepathic เนี่ยกับคุณจากยานอวกาศของฉันเกี่ยวกับเรื่องที่มันสำคัญที่เพิ่งจะเกิดขึ้นในโลกของคุณน่ะเมื่อเร็วๆนี้เลย พี่น้องที่รักของฉันนะเมื่อวานเนี้ยคือก็คือที่ผ่านมาบนโลกของคุณมิติสามนะมันมีความพยายามที่เขาจะมาลอบสังหารผู้สมัครประธานาธิบดี Donald Trump อ่ะในสหรัฐอเมริกา คือเรา Galactic Being อ่ะคือได้มีส่วนร่วมเพื่อป้องกันไม่ให้ผลลัพธ์อ่ะที่มันจะออกมาเป็นลบ คือเรานะมักจะทำสิ่งต่างๆนะด้วยเหตุผลบางอย่าง แล้วก็เมื่อเร็วๆนี้เราก็ส่งกระสวยอวกาศนะไร้คนขับในอิสตันบูลตุรกีอ่ะที่ได้กล่าวมาแล้ว คือเป็นการทดสอบเที่ยวบินเนี้ยคือให้ข้อมูลที่มีคุณค่าแก่เราเรานะก็ใช้ข้อมูลใหม่อ่ะเพื่อทำให้ผู้บัญชาการ Vrillon เนี่ยใช้ยานอวกาศเนี่ยในความเป็นจริงของ สาม ดี ของคุณน่ะจะได้ง่ายขึ้นจะมาตอนไหนก็ได้เมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยคือเขามาที่โลกเนี่ยเพื่อเปลี่ยนเหตุการณ์ที่มืดน่ะให้เป็นแสงสว่าง แล้วนะเขาอ่ะใช้กระสวยลำเดียวเอง เพื่อแบบทำภารกิจของเขาให้สำเร็จนะก็คือเป็นแบบเป็น Starship อะลำเดียวกัน แล้ว Vrillon นะเขาก็ลงจอดใกล้การชุมนุมของทรัมป์อะ ในยานที่แบบ ที่เขาคลุม Starship ก็คือคลุมตัว Starship ของเขาเองแล้วก็เขาก็เปิดประตูมิติในอนาคตไว้เพื่อเปลี่ยนผลของการยิงอ่ะ แล้วเขานะก็ทำให้แน่ใจว่ามือปืนนะพลาดเป้าหมาย จากประธานาธิบดี Donald Trump นะที่แบบควรจะตายและการตายของเขานะก็จะสร้างความวุ่นวายในสหรัฐอเมริกาเหมือนแบบสงครามกลางเมืองอ่ะแล้วก็จะมีการขัดจังหวะของกระบวนการขึ้นสู่มิติที่สูงขึ้น คือว่าลินลอนในอนาคตน่ะเขาคือเขาไปเปลี่ยนอนาคตก็คือได้เปลี่ยนทิศทางเดิมของกระสุนของนักยิงนะก็คือโดยการจับมือของเขาอ่ะก็ของคนยิงเนี่ยซึ่งส่งผลต่อความแม่นยำของการยิงคู่แรก แล้วมันก็คือแบบเพียงการจับหูของ Donald Trump เท่านั้น ก็คือมันไปเฉี่ยวโดนหูของเขาอ่ะ แล้วก็โชคร้ายนะที่แบบว่าลินลอนเขาไม่ได้รับอนุญาตนะเขาอยากช่วยคนอื่นนะคือเขาไม่ได้รับอนุญาตให้ช่วยคนอื่น ที่แบบที่เขาตายไปอ่ะนอกจากนี้นะทรัมป์อ่ะเขาจะช่วยได้จากคือทรัมป์เท่านั้นคือตอนนี้เราไม่รู้ว่ามันจะแบบจะมีผลกระทบอย่างไรนะต่ออนาคต ที่มันมีการเปลี่ยนผลลัพธ์ของช่วงเวลาเนี้ยในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ แล้วก็ความยุ่งเหยิงกับไทม์ไลน์ก็อาจส่งผลกระทบอะที่แบบไม่รู้จักเลย คือเราก็ไม่ต้องการที่จะแบบไม่ไปที่อนาคตแล้วก็ไปเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆอะมากจนเกินไป ครั้งเนี้ยเราอะไม่มีทางเลือกคือแบบมีการเสี่ยงมากเกินไปเลยสำหรับมนุษยชาติเราก็คือจำเป็นนะต้องก้าวเข้าไปอ่ะเพื่อหยุดการกระทำชั่วร้ายเนี้ย โดย Darknet นะสถานการณ์เนี้ยมันเป็นแบบข้อยกเว้นและมันก็เป็นสิ่งสำคัญนะสำหรับเราอ่ะที่จะมีส่วนร่วมคือไม่ใช่ในทุกๆเหตุการณ์ในโลกของคุณน่ะที่เราจะเข้าไปแทรกแซงได้ทั้งหมด เราไม่สนใจรัฐบาลของคุณหรอกคือใครนะมองหาแต่แบบผลประโยชน์ของตัวเองอ่ะเราไม่ต้องการ เรานะต้องการป้องกันนะไม่ให้มนุษย์นะจำนวนมากคือแบบถูกบังคับให้ออกจากร่างคือเหมือนตายของพวกเขาอ่ะในอนาคตอันใกล้อ่ะ คือหาก Dark Entity อ่ะฝ่ายมืดเขาประสบความสำเร็จนั้นในการที่เขาวางแผนลอบสังหารคือพวกอ่าทรัมป์เนี่ย พระเจ้าก็คือให้เราโอเคในการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์เนี้ยโดยเฉพาะก็คือไปหยุดนะคะการที่จะแบบแบบลอบสังหารของทรัมป์เนี่ย แล้วพวกเดโมแครตนะเขาก็พูดเสมอว่าคือเขาบอกว่าทรัมป์มาเป็นภัยคุกคามต่อประชาธิปไตยของอเมริกา แต่พวกเขาก็ไม่ยอมให้ใครมาแข่งกับไบเดนตัวปลอมใน Democratic อ่ะ Primaries เลย คือพวกเขาจะไม่ปล่อยให้โรเบิร์ต เอฟ เคนเนดี เจ อาร์ ต่อต้านโจไบเดน ที่ผู้ที่แบบปลอมแปลงตอนเนี้ย คือเขาถูกบังคับอ่ะให้ลงสมัครประธานาธิบดีอ่ะก็คือในฐานะอิสระ แล้วพวกเขาก็เริ่มคดีอาชญากรรมสี่คดีต่อคู่ต่อสู้ทางการเมืองของพวกเขา แล้วโด Donald Trump น่ะตอนนี้เขาเป็นสมาชิกของกลุ่มการเมืองเสรีนิยมแอนติฟา ส่วนหนึ่งของเดโมแครตแล้วก็พยายามลอบสังหารคู่แข่งของรีพับลิกัน ก็เพื่อที่ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยคือแล้วใครอ่ะการที่เป็นภัยคุกคามต่อประชาธิปไตยเห็นได้ชัดว่าไม่ใช่ Donald Trump แน่นอน แล้วทั้งสองพรรคการเมืองนะในสหรัฐอเมริกา ก็รับใช้ ฝ่ายมืดแล้วพวกเดโมแครตน่ะคือมากกว่ารีพับลิกันคือเดโมแครตน่ะเขาก็ผลักดันวาระมืดน่ะให้ชาวอเมริกันน่ะก็คือเช่นเรื่องแบบไร้สาระทางเพศอย่างเงี้ยแล้วก็สรรพนามปลอมแทนที่จะเรียกเขาหรือเธอ มันก็คือพวกเขาคือพวกเขาอ่ะต้องการที่จะลากราชินีที่แบบเหมือนมาลักษณะอ่านหนังสือให้เด็กฟังเนี่ยก็คือบังคับให้เด็กเล็กในโรงเรียนน่ะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเพศแล้วก็การปกป้องตำรวจซึ่งสร้างอาชญากรรมในเมืองมากขึ้นก็คือสหรัฐอเมริกาเขามีปัญหามากมายเลยบางทีเด็กก็ไปแบบไปกราดยิงหรือว่าเขาก็มีการสอนให้แบบให้ มีความคิดน่ะไปทางที่แบบทางมืด แล้วพวกรัฐน่ะเขาก็แบบทำให้แบบปลอดภัยน้อยลงสำหรับผู้คนที่จะอยู่ในที่สาธารณะคือแบบไม่มีความปลอดภัยเลยมีแต่ความวุ่นวาย แล้วภาวะโลกร้อนก็ปลอมแล้วก็อื่นๆน่ะส่วนใหญ่ แล้วถ้านักการเมืองทุกคนนะในโลกนี้เขาไม่ได้รับใช้ตัวเองคืออีโก้ของพวกเขาอ่ะแล้วก็เหมือนลักษณะพวกคนที่ ลักษณะร่ำรวยแล้วก็อยู่ในสังคมที่สูงอ่ะ แล้วก็ผู้บริจาคแล้วก็พวกกลุ่มนักล็อบบี้ก็คือโดยทั่วไปแล้วอ่ะพวก Dark One แล้วก็คนรวยอ่ะก็คือไม่ใช่ประชาชนในประเทศของพวกเขาคือเขามาจากที่อื่น แล้วพวกเขาก็กล่าวว่าคือมือปืนน่ะเป็นริพับลิกันที่เขาจดทะเบียนแล้ว คือแล้วมันนะไม่สำคัญนะว่าเขานะบริจาคเงินให้กับเดโมแครตคือเขาเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรเสรีนิยมแอนติฟา และเขาก็กล่าวว่าในวิดีโอเขาเกลียดริพับลิกันแล้วก็ทรัมป์ คือคนที่มายิงอ่ะแล้วก็ฝ่ายมืดเนี่ย เขาก็กล่าวหาทรัมป์แล้วผู้รับผิดชอบของ Secret Service เนี่ยคือไม่ใส่ใจเกี่ยวกับความปลอดภัยหรือการป้องกันของ Donald Trump แล้วนักซุ่มยิงน่ะที่เขารักษาความปลอดภัยบนหลังคาน่ะเขาก็เห็นมือปืนได้ง่ายเลย ก็คือเขาก็มีการดูแลทรัมป์ด้วย แล้วเขาก็อยู่ห่างจากทรัมป์เพียงหนึ่งร้อยสามสิบหลาเอง เขาไม่ได้เปิด คือเขาไม่ได้เปิดโปงอะไรเลย มีแม้กระทั่งรูปของเขาอยู่บนหลังคา ก็คือบนหลังคาตึกนั้นน่ะ แล้วก็ที่เล็งไปที่เป้าหมายของเขา แล้วก็ผู้คนในฝูงชนก็กำลังตะโกนใส่ตำรวจ แล้วพวกเขาก็เห็นชายคนหนึ่งอ่ะกำลังปีนขึ้นไปบนหลังคาพร้อมกับอาวุธอ่ะ เขาจะมีผู้รักษาการอยู่ในจุดที่สูงด้วยเพื่อจะได้มองเห็นว่ามีอะไรเกิดขึ้น ก็คือเขาเป็นเหมือนลักษณะ security เขาก็สามารถที่จะมองเห็นคนร้ายอ่ะที่กำลังจะไปยิงทรัมป์ แล้ว sniper ของ Secret Snipers นะคือเขาให้มือปืนนะเกือบหนึ่งนาทีนะในการยิงที่ทรัมป์แล้วพวกเขานะแค่ส่งแบบไฟกลับมา ก็คือเหมือนส่องกลับมา หลังจากปล่อยให้เขายิงก่อนคือส่งสัญญาณ จากนั้นนะพวกเขาก็ยิงเขาที่หัว ก็คือเหมือนแบบตำรวจก็ได้ยิงเขา แล้วก็คือมือปืนเนี่ยเขาใช้ เอ อาร์ สิบห้า ซึ่งแบบเป็นปืนไรเฟิลกึ่งอัตโนมัติอ่ะ คือเขาได้รับเงินเพียงไม่กี่ล้านดอลลาร์ จาก Negative One แล้วก็คือสำหรับความพยายามที่จะลอบสังหาร Donald Trump ครั้งเนี้ย คือเขาได้รับเลือกสำหรับภารกิจนี้ เพราะว่าเขาเป็นมือปืนที่แบบแม่นยำมาก คือถ้าไม่ใช่สำหรับการแทรกแซงของ Vrillon น่ะ ทรัมป์ก็คงต้องถูกยิงตรงกลางศีรษะของเขา แล้วก็จะไม่รอดจากการยิงเลย แล้วนะความมืดนะก็กำลังจะสูญเสียพลังของมันจากการต่อต้านแสงสว่าง คือตามปกติมันก็ต้องแบบมีการวางแผนอะไรใหม่ๆ เพื่อหยุดความคืบหน้า ของการเปลี่ยนแปลงเป็นไฟดี แล้วเมื่อไม่นานมาเนี้ย คือก่อนที่แบบเหตุการณ์เชิงลบเนี้ยเกิดขึ้นน่ะ มันก็เหมือนแบบตัวอย่าง หรือว่าที่แบบเดียวกันที่จอห์นเอฟเคนเนดีอ่ะที่เขาถูกฆ่าตายอ่ะ แล้วก็ในข้อความของเขาอ่ะก็เหมือนแบบเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับครอบครัวของโอบามา แล้วก็ไบเดนตัวจริงเขาก็แบบไม่ได้ตั้งใจ เลยเมื่อเร็วๆเนี้ย คือในการชุมนุมของมิชิแกนก็ยืนยันความจริงเกี่ยวกับมิเชลโอบามา เนื่องจากเขาไม่สามารถที่แบบจะเก็บความลับได้อีกต่อไป ก็เป็นการเหมือนแบบเปิดเผย disclosure ออกมาเรื่อยๆ เพราะว่าสมองของเขาอะทำงานไม่ถูกต้อง คือฉันก็ไม่รู้ว่าคุณน่ะรู้เรื่องนี้หรือไม่ แล้วก็มันมีไมเคิลสามีของบารักด้วย คือเป็นคนดีมาก คือฉันก็เรียกเขาว่า ไมค์หรือว่าบิ๊กไมค์เพราะว่าเขาเป็นหนุ่มตัวใหญ่มาก ก็ให้โปรดจำไว้ว่าการยุ่งอยู่กับชีวิตของคุณเองอ่ะมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย คือเรื่องที่ลบๆอะไรพวกเนี้ย ตอนนี้คุณน่ะต้องเป็นฝ่ายเชิงรุก แล้วก็ไม่หลงไหลไปใน คือไม่หลงไหลไปในกับ ความ สิ่งลบๆหรือว่าสิ่งวุ่นวายต่างๆน่ะคือให้คุณน่ะทำสมาธิเงียบๆทุกวันมิฉะนั้นก็คุณก็จะไม่สามารถที่จะ เกิดขึ้นหรือว่าขึ้นสู่มิติที่สูงขึ้นสำหรับคุณเนี่ยมันก็จะไม่เกิดขึ้นแล้วชุมชนพวกแสงสว่างเนี่ยจำเป็นนะต้องแบบหยุดส่งเสริมการเล่าเรื่องเท็จด้วยนี่ก็คือคำเตือนครั้งสุดท้ายสำหรับคนที่แบบแอบอ้างเป็นเราแล้วก็เอาข้อความไปโพสต์อ่ะเป็นข้อความใต้ชื่อเราด้วยซึ่งใช้ว่าแอทราเชอร์แลนเราไม่มีเชอร์แลนเชอร์แลนมันเป็นนามสกุลของนักร้องเอ็ดเชแรนเนี่ยที่ดังมากที่อังกฤษ เราคือ แอทรา Command ซึ่งเราอ่ะซึ่งชื่อที่เขาพูดมันมันไม่ได้มาจากเรา ก็คือคุณก็กำลังสะสมกรรมเชิงลบให้กับตัวคุณเองแล้วผลที่ตามมาก็จะรอคุณอยู่ด้วยก็ให้ใช้เขาเรียกว่าอะไร Higher Self ของเราพิจารณาดูว่าอันไหนมัน ควรจะเป็นจริงหรือไม่ แล้วเราอ่ะก็พูดเสมอว่ามนุษยชาติน่ะต้องการที่จะฟังความจริงเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในโลกสามมิติของคุณน่ะคือไม่ต้องเหมือนแบบมี เหมือนไม่รู้สึกว่าเราเป็นคนตาบอดอ่ะแล้วความจริงมันก็จะทำให้ความถี่ของคุณน่ะสูงขึ้นด้วย แล้วพวกการโกหกอ่ะมันก็จะทำกันตรงกันข้ามเลย คือมันจะช่วยคือสิ่งที่แบบเป็นฝ่ายมืดหรือสิ่งข้อความที่มันเป็นแบบเป็นเท็จอ่ะมันจะไปลดการสั่นสะเทือนของคุณ คือแล้วก็มีการตัดสินใจของคุณด้วยเกี่ยวกับการเปิดเผยตัวเองต่อความจริงหรือคำเท็จ มันก็จะเป็นตัวตัดสินว่าคุณจะไปสูงขึ้น ไปถึงมิติที่ห้าหรือว่าจะลดลงจาก สามดี ลงไปที่ สองดี แล้วก็ลงไปเรื่อยๆให้คุณทุกคนนะจำไว้ว่ามันเป็นทางเลือกของคุณนะโดยสมบูรณ์คือเราจะไม่สามารถเข้าไปยุ่งในโซแพลนของคุณได้เลยแล้วก็ไม่มีใครอื่นเลย ก็ต้องขอขอบคุณนะเอกอัครราชทูตของกองกำลังแสงกาเล็กติก เราก็จะส่งความรักสูงสุดของฉันนะไปยังพี่น้องของฉัน ขอให้ทุกคนอย่าไปหลงเชื่อโดยพวกคำหลอกลวง ต่างๆเหล่านั้น จากเราแอทราก็ต้องขอขอบคุณข้อความดีๆนะคะเทเลพาตีจาก เอกอัครราชทูตของกองกำลังแสงนะคะของคุณอิรินาวาลาเกตที่สื่อสารกับแอทราและก็ Being Vrillon เพื่อนำข้อความจริงมาให้เรานะได้ตื่นรู้ แล้วก็ได้ มีบทเรียนต่างๆอ่ะทำให้เราสามารถที่จะตัดสินในอนาคตว่าอะไรจริงไม่จริงนะคะก็ต้องขอขอบคุณค่ะและขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาตื่นรู้กับ DaoJurai ขอบคุณที่กดคอมเมนต์ Subscribe นะคะ แล้วก็เพื่อให้ แสงสว่างเนี่ยส่งไปให้ผู้อื่นได้มีการตื่นรู้มากขึ้นขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ